อ้าว เฮ้อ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  ซาหว่องอะรู้จักซาหว่องอะซาหว่องอะรู้จักซาปะซาหว่องอะรู้จักอะรู้จักปะครับในหัว รู้จักซาหว่องปะ รู้จักปะครับรู้จักแบบซาแซมอะ ซาแซมหว่องอะรู้จักปะครับ
รู้จักครับรู้จัก
เป็นไงครับเขาเป็นไง
เป็นทีทีครับ
เหล็กดัดฟันตัวเล็กๆปากชมพูเออเป็นกระจับปะ
ได้ฟังแต่ฟันเหล็กเด็กแนวดิ
เอ้ยอดี
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วคนเนี้ยใครครับคนเนี้ย
คนไหนครับ
เนี่ยมาใหม่ครับ
คุณแซมไหมครับคุณแซมไหม
หรอ
ใช่ครับ
ผมบอกแล้วเขาไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเนี้ย เนี่ย
ทำไมอะครับที่เขาไปอาบแดดไมอามี่มาครับ
เขาไม่ใช่คนเดิมแล้วเขาไม่ใช่คนเดิมแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้เขาไปอาบแดดไมอามี่มาครับ
รู้จักแบบพี่แรปปะพี่แรปอะพี่แรปอะพี่แรปไรลักษณ์อะเย้รู้จักปะครับ
ไม่น่าใช่แลบไปรักนะครับ
อ้าวแรปไหนครับแรปไหน
แลบบัวฟ้าที่ผมรู้จักอะ
<laughs> คุณคิดว่าเขาแบบเป็นไงรู้สึกไง
คนไหนครับ
เขารักมากเลยนะคนนี้ผมบอกให้ ก็คือ รักกันมากแบบขาดกันไม่ได้อะ
ไม่คนเรามันต้องเดินหน้าต่อไปป่ะครับ
หรอเขาไม่เห็นผมไม่เคยเห็นเขาเดินหน้าเลยมัวแต่เขามองย้อนอดีตกลับไปอะมองหาใจแรปอย่างเดียวเลยอะ
เอ้ยไม่นะ
ไม่เขาคงมีคนอื่นไปนานแล้วแหละ
คุณ โอ้ นี่ต้องถาม
พอรักมันช้ำ ช้ำจนทำลาย
ต้องถามคุณแซมเองเลยครับ แต่คุณแซมเขาเดินหน้าตลอดนะเขาแบบไม่จมอยู่กับอดีต
หรอครับเห็นจมอยู่เป็นปีเลยนะเอาห่วงยางไหมครับบอกเขาถามนะเอาห่วงยางไหม เผื่อจะช่วยให้แบบ เลิกจมอยู่กับอดีต อาจจะลอยขึ้นน้ำมาได้บ้างอะไรเงี้ย
แต่เขาเข้มแข็งนะเขาแบบ สู้สู้สู้อะเขาเดินต่อไปเรื่อยๆเอ้ยแต่ที่ผมรู้จักอะคุณแซมที่ผมรู้จักอะ
เอาง่ายๆชาแซมก็เหมือน แบบ การแข่งขันกีฬาพรีเมียร์ลีกอะครับทีมแมนยูอะ
ดีนะผมเชียร์ลิเวอร์พูล
พอจะได้แชมป์ได้แชมป์ก็โดนตัดขาตลอดเลยอะ
อันนี้ผมเจ็บนะเพราะปีที่แล้วผมลุ้นฉีดสี่แชมป์มาได้แชมป์เดียว
อ๋อ อ๋อ
นี่อันนี้แบบลิเวอร์พูลนะ
รู้จักนี่คุณได้เข้าลัทธิเขายังครับเนี่ย
ที่อะไรครับ
ลัทธิเขามีแต่ซิกซิกซิกกับเอเอใช่ป่ะนี่ลัทธิ333อะ ลัทธิใหม่อะ
คืออะไรครับ
บูชา บูชาซาแซมอะ <laughs>
เรื่อยอะพูดไปเรื่อย
ไม่มีครับไม่มี
รู้จักแบบพวกกงจักรอะไรป่ะครับพวกกงจักรอะแบบเขาจะเอามาวาดเป็นศิลปะไงเขาจะทำเป็นวงเราก็มานั่งแบบทำพิธีอะ
ไปเรื่อยอะ
ใช่เหรอคุณแซม
อ้าวเขาไม่เคยบอกคุณเหรอครับเรื่องเนี้ย
เขาเป็นคนพูดไปเรื่อยค่ะ
ไม่นะ ผมก็ไม่เห็นคุณแซมบูชาอะไรนะ
โอ้โหอยู่คนอื่นใครเขาจะทำให้คุณดูเหรอครับ ตอนนั้นเขาอยู่ผมสองคนไงเขาก็เลยพูดมาหมดเลยว่าเขาอะทำอะไรบ้าง
เอา ฮะ
แต่ลัทธิบูชาไอ้เนี่ยเบคอนอะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอคุณแซม
ว่า
ก็คือลัทธิ 333อะ333อะ
อยู่กับเขาสองคนเหรอ แต่ผมไม่เคยเห็นคุณแซมอยู่กับใครสองคนเลยนะ
ไม่ละเขา ไม่เขาบูชาแซมไงเขาก็เลยแบบ
ไม่มีใครบูชาคุณนะคุณอะมีแต่คนเอาคนไปเข้าลัทธิคุณแล้วคุณก็ไปนั่งมโนว่าลัทธิคุณใหญ่โตแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ให้คุณเคยเข้าไม่ใช่หรอ
ไม่เคยนะครับ
เอา
ผมไม่เคยนะ
เอา
แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงถูกปะล่ะเราไม่เคยบอกอะไรเลย
ก็คนในคุณบอกคุณไง ก็คนในคุณมาบอกไงไม่ได้บูชาครับไม่บูชาคุณเรื่องอะไรอะ
ไม่ก็คุณบูชาเราไง
อะถ้าผมบูชาคุณผมก็ต้องมานั่งอวยคุณแล้วดิ
โอ้ยมันไม่ต้องโอยกันหรอกค่ะ
ไม่ต้องอวยอะไรครับ อยากลองอวยกับผมไหมล่ะ
อวยอวยอวย
อยากลองอวยกับผมไหมล่ะ อาทิตย์เดียวพอ
มาครับรับ
หืม
เกรงใจค่ะเกรงใจ
ของครับ
ไม่กล้าก็บอกไม่กล้าครับผม
เดี๋ยว สี่ทุ่มพี่ตูนมา
ได้ได้ได้ครับ
คุยกับใครครับ อ้าวอ้าว
สี่ทุ่ม
โทษโทษขอโทษครับขอโทษ เดี๋ยวพี่ตูนมาใช่ป่ะคุณแซม
ใช่ค่ะ
ผมแจ้งแกไปแล้ว นิดหน่อย
อะไรครับ
อ้าวป่าครับมีมันมี
คุยกับผมเหรอไม่ได้คุยกับผมใช่ปะ
ไม่ผมคุยกับคุณแซมผมเอง
เดี๋ยวโอเคคุณอย่าไปเข้าลัทธิเขานะครับอย่าไปเข้าลัทธิเขานะผมบอกก่อนนะผมเตือนแล้วนะบูชาชาแซมอ่ะ
อี
พี่บาว เอาของหนะครับ
เอ้ยสั่งได้เพิ่มอีกปะวะ
มันสั่งไปเท่าไหร่นะ
ฮะสั่งอะไรวะ
สั่ง
แมวสวัสดีครับ
เป็นครั้ง
พันไง
ครับ
อ๋อพี่แจ็ค
3,000 ขวด
ทำอะไรเนี่ย
ต้นไม้บนหัว
อ๋อพี่
3,500 ขวดไปแล้ว
ไม่ทำอะไรปะ
ใช่
1,000ก็ต้องเหลือ
เดี๋ยวจะไปกินกินข้าวละ
ได้ครับพี่แจ็คเอาไปแล้วใช่ไหมครับพี่
สั่งได้เพิ่มปะ
ดีอะไร
สักแป๊บหนึ่ง
มันได้อยู่พี่เอาไป2,000ไหมล่ะพี่
ไม่
พ่อขอข้าวจานหนึ่ง
สั่งล็อตใหม่อะล็อตใหม่อะ
ไอดีอะไรครับไอดีอะไร
รถใหม่ รถใหม่ต้องรอกลางเดือนเลยครับพี่
มันไม่มีเลยมีแต่ครับสู้นะโลก
249พี่เอาไปก่อนไหมพี่เอาไป2,000ไหม
มันให้ไม่ได้ใช่ไหมครับซูนะ
เอาไปก่อนเลย
ใช่มันกินไม่ได้อะ
21ไอดีอะไรครับ
น่าไปกดตู้หลัดกลาง
สักครู่นะ ให้ผมเอาเข้าแก๊ปไปเลยนะพี่ถ้างั้น
ครับผม
249ครับ
พี่แจ็คพี่
ครับ
พี่ไปตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้วไปก่อนเลยมึงอะ
หมดแล้วนะครับอันนี้ครบแล้ว
ครับผม
ครับ
พี่มีรถแรงไหมพี่
รถแรงเหรอทำไมวะ
ใช่ครับใช่ใช่ผมจะขอยืม
เดี๋ยวโอนให้ล่าให้อะไรเรื่องอะไร ไอ้ยธนาคารดีกว่ามึงเผื่อไปสี่คนธนาคารดีกว่า เรื่องอะไรน้อง
เลข514ครับพี่
เช็คดูโอนละ
จะมีเก็บไว้เยอะ
อะไรนินทาคนอีกแล้วนินทาอีกแล้วนินทาคนอื่นอีกแล้วเนี่ยไม่เลิกนินทาคนอื่นเขาสักทีแต่นินทาอีกแล้ว
ต้นไม้อยู่
เอาอีกแล้ว
ไม่ก็สงสัยไงเขาปลูกต้นไม้บนหัวหรือเปล่า
เออนินทาอีกแล้ว นินทาอีกแล้ว นินทาคนในแก๊งผมอีกแล้ว โอ้ น่าเบื่อเจอคนนินทาสังคมอะเลยแหละ
เพื่อนไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน
คนเบื่อ
เพื่อน แล้ววะ
เดี๋ยวรถเก็บก่อน
เก็บอะไรเพื่ ไม่มีตังค์พาเพื่อนจนเพื่อน
โอ้ ห่วยเออเดี๋ยวมารับ